สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาก่อนสิเฮ็ดอันอื่นอะไรก็เฮามาให้อาหารปลาซะก่อนเนาะเป็น บ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะครับที่มาของชื่อก็คือหลานสาวชื่อไอรินนะครับ พ่อของไอริน ซึ่งเป็นลูกชายของข้าพเจ้าเอง <laughs> นะครับได้มาเฮ็ดธุรกิจอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง เนื้อที่สิบสองไร่นะครับโดยมาเปิดเป็น ร้าน มินิมาร์ทอยู่ด้านหน้านะครับทัดเข้ามาก็เป็นร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่นะครับ และตรงนี้นะครับแรกๆก็คือ จะเฮ็ดเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้ให้กิน แต่เนื่องจากว่าบริเวณนี้บ่มีห้วยบ่มีห้องบ่มีแหล่งน้ำธรรมชาติก็เลยจกสานะครับเพื่อเก็บกักน้ำไว้จะใส่ในไร่ในนานะครับ แต่ด้วยสายตาอันเฉียบแหลมมองการไกลของนักธุรกิจหนุ่ม แทนคุณหวานไทยว่าซะก็เลย คิดว่าเจ้าของก็เปิดร้านค้าอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟ ถ้าบริเวณนี้จัดเป็นบ่อตกปลามีลูกค้ามาใช้บริการนะครับมันก็จะเป็นธุรกิจที่เอื้อต่อธุรกิจตัวอื่นนำอย่างเช่น ลูกค้ามาตกปลา <coughs> แน่นอนละซิดเบ็ดไปน้ำแดดร้อน ก็อยากจะกินนี่ยังเย็นๆแซ่บๆเฮาก็มีร้านค้าไว้บริการ ผู้บางคนซิดไปน้ำหาวอดวอดว่ากาแฟจะแก้วคือสิคักก็จะไปสั่งกาแฟอยู่คาเฟ่เฮา มันก็เลยเป็นธุรกิจที่เอื้อกันลูกค้ามาตกปลานะครับ นอกจากเขาจะได้ มีรายได้จากตรงนี้แล้วนะฮะเขายังจะมีรายได้เพิ่มจากร้านค้าและก็ร้านกาแฟเขานะครับเป็นธุรกิจที่เอื้อกันว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับจากการศึกษาเรียนรู้ การวางแผนธุรกิจว่าซั่นนี่นะครับ ก็มองทะลุในจุดนี้ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาไปเนื่องจาก ราคายางบ่ดีบ้างละยางบ่ค่อยได้กรีด หรือการหาเงินเศรษฐกิจค่อนข้างจะฝืดเคือง แต่เขาก็บ่ได้เสียหายบ่ได้ถิ่มนะครับพี่น้องยังดูแลไว้นะครับเมื่อ <coughs> ธุรกิจอื่นๆหรือสภาวะเศรษฐกิจมันดีขึ้นกระเตื้องขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาก็ยังจะใช้บริการนี้อีกนะครับโดยมีการเตรียมการต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็น จัดเป็น อ่ายังไงเขาเอิ่นยังไง จัดเป็นฤดูกาลตกปลามีถ้วยรางวัลมีรางวัลมีอย่างแต่สำหรับรางวัลก็ยังมีให้อยู่ตลอดเมื่อเมื่อกี้มือก็มี เด็กจากเซกามาลากปลาใหญ่ขึ้นรับรางวัลอยู่นะครับเอาเดี๋ยวมื้อนี้ครับให้อาหารปลาถาเนาะซ้ำได้เปิดธุรกิจนะครับพี่น้อง นะครับซึ่งบ่อแห่งนี้ครับมีปลาอยู่หลากหลายหลากหลายปลาหลากหลายชนิดนะครับพี่น้องหลักๆก็คือเป็นปลาที่เขานิยมตกกันนั่นแหละนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลามันกินเบ็ด มันจะดึงเบ็ดมั่นว่าจะเด้ผู้ดึงเบ็ดกับมั่น ทั้งเบ็ดทั้งคนปลาลากคนลงไปสาก็มีคนลากปลาขึ้นฟังก็มี อ่ะม่วนนะถ้าเป็นนักตกปลาจริงๆเขาจะหู้ว่ามันมั่นขนาดไหนวะท่าน อ่ะนี่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งปลาบัดนี้ นี่คือปลาที่เฮาได้ทำการเลี้ยงไว้นะครับพี่น้อง หาปลาไส้ใหญ่มาปล่อยเลยมาเถอะ เอาไส้ใหญ่ๆมาปล่อย ติดเบ็ดแต่ละเทื่อนี่เว้ย ตื่นเต้นเร้าใจ นะครับคันเบ็ดหักก็มีเบ็ดหลุดมือลงกลางน้ำก็มีนะ เชื่อว่าจะมีหลายคันอยู่จมอยู่แถวนี่นะครับเนื่องจากว่าป่าใหญ่ลากไปนะครับ ใส่หกโลเจ็ดโลสิบโลมีนะครับแต่หลักๆนี่ก็คือหนึ่งกิโลขึ้นนะครับพี่น้อง นะครับซึ่งกติกากับบ่ได้ มีอย่างซับซ้อนหลวงหลายราคากับบ่แพงเบ็ดหนึ่งคันเหยื่อหนึ่งถุง ราคาร้อยห้าสิบบาทนะครับมาเซาเบ็ดอยู่ร้านมาเอาอาหารอยู่ร้านแล้วก็มาตกนะครับเมื่อได้ปลาขึ้นมานะครับ เขาจะให้ฟรีไปเลยหนึ่งกิโลนะครับพี่น้องต่อเบ็ดหนึ่งคันต่อการตกหนึ่งรอบนะครับ สิตกโดนตกซ่าตกเร็วตกยังกันแล้วแต่เจ้ารับเหยื่อเบ็ดก็คือจบนะครับ หรือถ้าพอจบก็ไปซื้อเหยื่อเพิ่มแต่เบ็ดเนี่ยขั้นเก่าอยู่สินะ นะครับพี่น้องเขาจะให้ปลาฟรีไปหนึ่งตัวก่อนโอ้หนึ่งโลก่อน <laughs> นะครับสมมติว่าพี่น้องได้ปลาห้าโล เขาก็คิดแค่สี่กิโลนะครับซึ่งราคาต่ำกว่าท้องตลาด คล้ายๆกับซื้อปลาออกนะครับ นะครับซึ่งเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับ คือการที่เขาจะกวดปลาขึ้นขายเนี่ยโอกาสมันเป็นไปได้ยากนะครับ มันแต่หลายๆคนบอกว่าบ่คุ้ม แต่ถ้าเขาเฮ็ดลักษณะนี้มันจะคุ้มเขาจะได้ค่าเบ็ด ได้ค่าอาหารปลาอ่าได้ได้ค่าเบ็ดได้ค่าเช่าเบ็ดหนึ่งขั้นได้ค่าอาหารปลาในกรณีที่เขาสั่งอาหารปลาเพิ่มอาจจะถุงละสี่สิบห้าสิบก็ว่าไปนะครับ ผู้ลางคนตกมัน คำมับจำเมื่อเบิดอาหารไปตั้งหลายถุงนะครับ อันที่สองอันที่อันแรกเขาได้ค่าเบ็ดอันที่สองเขาได้ค่าอาหารปลาอันที่สามเขาได้ขายปลาไปแบบอัตโนมัติคือเขาได้ไปสิบโล นะครับเขาให้ฟรีไปสักหนึ่งโลสิ เหลือเก้าโลเขาก็คิดเงิน นะครับก็เท่ากับเขาขายปลานะครับ เรื่องธุรกิจบ่อตกปลากะถือว่า ถ้าบ่มีผู้ใดเฮ็ดก่อนนะครับพี่น้อง ลงมือก่อนหมู่ก็อาจจะได้เปรียบอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ความสวยงามของสถานที่นะครับพี่น้องนะครับ มามีหม่องพักหม่องเซามีซุ้มให้นั่งมี บรรยากาศวิวทิวทัศน์ดีร่มเย็นว้อยว้อยนะครับ มาอยู่กลางดงหกตึงอยู่หรืออยู่เขตชายแดนซีดเบ็ดไปน้ำลบลูกลบลูกระเบิดลบลูกปืนไปน้ำมันก็บ่เหมาะไปเนาะ นะครับแต่หม่องนี้ <laughs> มีหลายท่านบอกว่ามาแล้วโอ้คักว่าซั่นนะครับเนี่ยมีการเตรียมซุ้มเตรียมยังไว้ให้นะครับสำหรับส่วนตัวมาเป็นครอบครัวพุ่นละ นั่งพุ่นนะครับ มีบริการพิเศษด้วยพี่น้องนะครับท่านใดที่ได้ปลาขึ้นมาล่ะ อยากกิน มีเตาปิ้งให้มีทานให้มีเครื่องปรุงให้นะครับพี่น้อง มีสถานที่สำหรับครัว ครัวปลามีโรงครัวมีหยังให้นะครับพี่น้องมีน้ำบริการห้องน้ำห้องในสะดวก นะครับหิวกับขึ้นมาอยากกินขนมลูกหลานมานั่งกับผู้คาเฟ่เฮา นะร้านค้าเฮาเนาะนะครับซื้อขนมลงมานํนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เอื้อ ต่อกันนะครับพออยู่ในนี่ทำธุรกิจอยู่สี่อย่างหนึ่งมินิมาร์ทสองคาเฟ่สามฟาร์มงัวสี่บ่อตกปลานะครับส่วนฟาร์มงัวราคาบ่ดีส่วนนี้พักไปสักก่อน หรือจากลาบว่าซั่นนะครับเขาก็มีพืชผักสวนครัวให้เก็บฟรีเนาะพี่น้องเนาะคุณ นะครับต้องคุณนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักหอมผักแฮมฟรีนะครับในกรณีอยากกินต้มนะครับ หม้อแหกแตกโปเขาจัดให้นะครับ นะครับบริการแบบกันเองกันเองพี่น้องแบบบุฟเฟ่นะครับ ข้อสำคัญก็คือท่านมาจ่าย ค่าเช่าเบ็ด ค่าอาหารปลาแล้วก็ตกปลาขึ้นไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ในกรณีถือปลาใหญ่สี่โลห้าโลขึ้นไปนะครับอันนี้เฮาขอสงวนปลาคือถือแล้วให้ปล่อยลงแต่ว่าเฮาจะให้เป็นรางวัลนะครับให้เป็นรางวัลไป ห้ากิโลขึ้นไปให้หนึ่งโอนห้าร้อยบาท ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ท่านก็จะได้ค่าเบ็ดค่าอาหารขึ้นแล้วตรงนี้ท่านในกรณีได้ปลาใหญ่ก็ นะครับเป็นจุดชมวิวจุด ถ่ายรูปถ้ายังผู้บางขั้นอาจจะเป็นอ่า ยังไงยูทูบเบอร์นะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ คนมักถ่ายรูปมักนำเสนอนั่นนี่ครับสามารถมาถ่ายได้นะครับบ่ห้ามนะครับไม่มีการหวงห้ามนะครับถ่ายได้นะครับพี่น้องซีดเบ็ดไปนำถ่ายไปนำ ไล่สดไล่สดมื้อนี่ได้นะครับ <coughs> นี่คือธุรกิจที่เอื้อต่อกันมาเถอะนะครับ มาตกปลา ผลพอได้ก็คือร้านค้านะครับพี่น้องได้ขายของ เป็นแหล่งพักผ่อนวันหยุดนะครับช่วงนี้ฝนเลงฝนแห้งนะครับลูกค้าอาจจะแผ่วๆแน่แต่ก็มีทยอยมามือละคนสองคนมือละเจ้าสองเจ้ามือละไล่สองไล่นะครับมาตกปลานะครับกับพ่อได้อยู่แต่หลังจาก เข้าหน้าปลาแล้วธุรกิจเออเอเอียกันละเศรษฐกิจสีค่อยๆขึ้นราคายางก็ดีขึ้นราคาข้าวน้ำซ้ำปลาก็ดี นะครับสภาวะเศรษฐกิจการเตื้องขึ้นก็ คงจะกลับมาคึกคักอีกเทื่อนึงนะครับ ถือว่าเป็นการวางแผนที่ คุ้มเนาะพี่น้องเนาะคุ้มนะครับมองการไกลไปพร้อมนะครับ เพราะว่าปลาอยู่นี่ปกติเขาก็เลี้ยงไว้อยู่แล้วนะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับอ่ะคลิปนี้เอามานำเสนอเป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่แล้วทำเลก็เหมาะหยังก็เหมาะที่จริงก็บ่จำเป็นต้องบ่อใหญ่ไปได้กันพี่น้อง <coughs> บ่อเล็กๆก็ได้นะครับปรับขนาดงานหนึ่งสองงานสามงานเนี่ยนะครับพี่น้องเขาก็สามารถจัดเป็นบ่อตกปลาได้เพียงแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆมีบริการดีๆนะครับมีจุดสนใจนะครับก็สามารถทำได้นะครับผู้บางคนก็ บ่ออาจจะแค่สองงาน แต่ว่ามีความหลากหลายของปลานะครับพี่น้อง รอบๆทิวทัศน์สวยงามเหมาะจะเป็นหมองนางพักผ่อนหย่อนใจร่มรื่นนะครับพี่น้องอันนี้ก็สามารถเปิดได้ไปสะดวกมาสะดวกจังซี่นะครับพี่น้องนะครับก็สามารถเปิดเป็นบ่อตกปลาได้ก็ อาจจะว่าก็คือไข่กว่าเลี้ยงปลาขายโดยตรงอยู่นะครับ นี่ถ้าจะเอาขึ้นขายก็จะต้องจ้างเขาลงมากวดมาลงแงงลงมองลงดังอย่างนะครับค่าใช้จ่ายสูงนะครับพี่น้องโดยเฉพาะน้ำลึกนี่ นะครับตัวนี้น้ำก็บ่ต่ำกว่าห้าเมตรนะครับที่นี่ เฮ็ดเป็นธุรกิจบ่อตกปลาจะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้ามีเวลาดูแลว่า เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ หลายคนถามบ่อขนาดนี้จักไร่สันเป็นบ่อขนาดหนึ่งไร่นะครับพี่น้องนับพื้นผิวน้ำนะครับบ่บ่รวมขอบบ่อได้พี่น้องนะครับเอาเฉพาะพื้นผิวน้ำนี่เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ เลิกหาเม็ดนะครับ